มาเลยครับท่านผู้ชมนะสำหรับ toyotacamry คันนี้นะครับได้เป็นตัว 2.5G นะครับใครหลายๆคนกำลังตามหารุ่นนี้นะครับคันนี้มีเข้ามาแล้วได้เป็นปี 2019 นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ 103,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับนะล้อแม็กขอบ 18 นะครบถ้วนแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ระบบความปลอดภัยคือแน่นแน่นอนนะครับราคาโคตรดีเลยนะ 789,000 บาทนะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะโครงสร้างเดิมๆได้เป็นตัวสีขาวมุกด้วยนะครับทะเบียนสวยนะสำหรับตัวนี้ได้เป็น 2.5G แท้ๆเลยนะครับใครกำลังสนใจกำลังหาสเปคนี้นะครับดูคลิปนี้จบแล้วสามารถติดต่อเข้ามาจองเข้ามาได้เลยนะครับบอกเลยว่าให้ไวนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับฮอตแน่นอนนะคนกำลังตามหานะเยอะมากๆนะครับอ่ะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับกับช่อง โอทีเด็ดพรีเมียมคาร์นะครับกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับแล้ววันนี้นะพามาอัปเดตนะครับสำหรับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นพรีเมียมคาร์แท้ๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะหลายคนถามหาเยอะมากนะครับสำหรับ toyotacamry นะครับตัว 2.5G นะครับปี 2019 นะคันนี้เป็นรถที่แบบใช้งานมาดีมากๆนะครับเลขไมล์แค่ 103,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมด้วยราคาตอนนี้นะครับ 789,000 บาท คือราคาตั้งขายคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากๆ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1,589,000นะครับ คุ้มแน่นอนหายไปแล้ว 50%นะครับสำหรับราคาจากป้ายแดงนะ คุ้มแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้พาดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับ ว่าเดิมแค่ไหนและมีส่วนตรงไหนนะครับ น่าสนใจกันบ้าง ระบบต่างๆ เดี๋ยวมีจัดเต็มให้แน่นอนในคลิปนี้นะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องนี้ให้ผมด้วยแล้วก็กด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าตัว Camry คันนี้นะ ไฟหน้าคู่หน้านะครับผมตัวนี้ของเดิมตรงงานนะครับเข้ากันไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับโครงสร้างเดิมๆนะไฟหน้าได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime running light ต่างๆเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมสภาพสวยงามนะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงต่างๆของเดิมโรงงานมีมาให้ครบนะครับผมกับทะเบียน 5ขอไข่ชอกระเชอนะครับ867คันนี้นะครับ โอ้โหสภาพสวยนะตัดหมอกต่างๆก็มีมาให้นะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันด้วยนะครับนะกระจกด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจกเดิมแท้ของ Toyota นะครับผมนี่สภาพสวยนะตาปั๊ม Toyota ยังอยู่ครบเลยนะครับป้ายภาษีหน้ารถตัวนี้หมด 69 เดือนเมษายนวันที่ 8 นะครับคือจัดเต็มได้เลยนะ ในส่วนของด้านล่าง ด้านล่างนะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับผมได้เป็นแม็กขอบ 18 เดิมโรงงานนะครับติดเบรก4ล้อ ส่วนยางได้เป็นตัวยางของโตโยนะครับ โอ้โหยางโตโยปี 22 ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับนี่เลขยางตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเบอร์ยางคือ 235 นะครับทับ 45 R18 นะครับผมได้เป็นล้อแม็กสวยๆงามๆคือตามสเต็ปของ 2.5G เลยนะครับด้านข้างตัวรถนะสภาพสวยงามแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถก็สวยนะครับกระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้านะครับ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนนะ นี่มีมาให้ครบนะครับผมสำหรับตรงนี้กระจกด้านข้างตัวรถก็เดิมเช่นกันนะครับมีมาให้นะด้ามจับได้เป็นโครเมียมแท้ๆนะครับผมสำหรับตัวนี้หลังคาสลูปก็มีจัดเต็มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนด้านในภายในตัวรถนะครับผมสภาพสวยงามได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับสภาพสวยมากนะสำหรับคันนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคุณพี่นะครับโอ้โหสภาพแบบนี้คุณพี่ด้วยราคา 789,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็โครงสร้างตัวรถคือเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ด้านหลังนะได้เป็นเบาะนะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับด้านหลังได้เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์นะ แอร์หลังมีมาให้ครบนะผมโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่ตัวม่านบังแดดนะมีมาให้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของร่องรอยเสาบีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเสาบีนะผมเดิมๆนะผมตามอกอยู่ครบแผ่นเพจนะครับปี 19 ผลิตช่วงกลางปีนะครับน็อตไม่มีขยับเลยคุณพี่ดูนะครับโอ้โหโครงสร้างต่างๆนะครับผมเดิมแน่นอนนะสวยสดงดงามเลยนะครับรวมถึงสปอนเม็ดอาร์คนะ ขอบประตูนะครับผมตัวนี้ของเดิมโรงงานแท้ๆเลยนะครับสภาพสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ใครกำลังสนใจกำลังหานะครับ Camry 2.5G ไปใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับไฟท้ายได้เป็นตัวไฟเดิมๆของโรงงานนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดนะครับโลโก้ 2.5 กล้องถอยมีให้นะครับผมทะเบียนสวยด้วยนะครับส่วนด้านหลังนี้ ช่องเก็บของนะครับผมตัวนี้ถาดรองเป็นของ Camry แท้ๆเลยนะครับ สภาพสวยนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับฝาท้ายนี่เปิดดูนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะ ไฟท้ายนะครับเป็นไทโคยโตะแท้ครบเลยนะครับสภาพสวยงามนะส่วนด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะอุปกรณ์ต่างๆด้านล่างนะครับมีครบไหมนะครับนี่ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับอุปกรณ์แม่แรงต่างๆการเปลี่ยนล้อนะครับแล้วก็ในส่วนของซีลกาวทางมะพร้าวด้านในนะครับมีครบนะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างเดิมด้วยนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้านะไม่ถึง10 นาทีนะครับรีบจับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวมีการตรวจรถให้ด้วยนะครับปรับสภาพเสร็จร้อยครบ 100% นะครับผมคือเดี๋ยวมีการตรวจรถให้นะครับจากทาง Inspection นะครับจากชิคนะนำเข้าจากเยอรมันนะครับมาตรวจรถให้รับประกันเลย274รายการมีใบเซอร์ออกให้ครบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านในนะครับว่าเดิมแค่ไหนแล้วก็มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ขออนุญาตนะครับสตาร์ทรถนิดนึงนะ สำหรับด้านในนะครับผมสวยงามสวยสดแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้กระจกนะครับผมปรับออโต้นะทั้ง 4 มุมนะครับผม central lock มีนะผม memory seat ก็มีมาให้นะสำหรับตัวนี้นะครับมีให้ครบถ้วนแน่นอนนะครับนี่ภายในปุ่ม push start นะครับผมพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับผม paddle shift มีให้นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะ ระบุหมดเลยนะครับผมตัวระบบต่างๆระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนกันชนนะครับ BSM Blind Spot Monitor RCTA นะครับ Lane Cross Traffic Alert ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับโอ้โหพี่ สภาพสวยสดงดงามมากนะครับสำหรับตรงนี้ก็จอกลางระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อต่างๆได้หมดนะผมสั่งการด้วย Siri ได้ด้วยนะครับได้เป็น Air Auto ปรับมุมมอง 2 มุมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ นี่ Wireless Charge นะครับผมระบบชาร์จไร้สายมีมาให้นะครับปุ่ม Eco Normal Mode นะผมโหมดสปอร์ตก็มีมาให้นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับโอ้โหพี่ นะคันนี้นะครับได้แอร์แบ็กประมาณ 9 ใบได้เลยนะครับกระจกมองหลังตรงนี้นะครับปรับแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะระบบไฟนะ มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะคู่หน้าดีไซน์เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับสภาพสวยสดงดงามเลยสำหรับคันนี้ ด้วยราคา 789,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับราคาคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ1,589,000นะครับคุ้มแน่นอนพี่ฟรีดาวน์ผ่อน14,000 15,000เท่านั้นเองนะครับใครดูจบแล้วนะสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ 0886513730 นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วก็หน้าห้องเครื่องเดิมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะไปยาวๆเลยนะครับ สำหรับหน้าห้องเครื่องนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะครับมีตัวโช้คนะไม่ต้องใช้ก้านนะครับผมสำหรับตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์นะครับผม 2.5G นะครับ 2,500 cc นะครับ ด้วยกำลังคันนี้คาดว่าอยู่ประมาณ 209 แรงม้านะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะโอ้โหมีสภาพ นะครับ นี่การทำงานของเครื่องยนต์นะครับผมน็อตนะ3ตัวยางเร่งเครื่องนะครับสีม่วง3ตัวครบแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของน็อตด้านในนะโครงสร้างต่างๆท่อแอร์ต่างๆทำงานอย่างดีนะครับ สายพานไม่มีหย่อนไม่มีตึงนะครับผมตัวนี้ไดสตาร์ททำงานดีนะครับฝาประเก็นน้ำมันไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องทางเราเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับและก็ในส่วนของน็อตต่างๆนะครับแต้มสีรอย QC ยังอยู่ครบเลยนะ แบตเตอรี่นะผมเช็คค่า CD ให้ด้วยนะครับทางทีมงานไทยพัฒน์เพชรยนต์เรานะครับเช็คค่าให้นะสำหรับตัวนี้นะครับโครงสร้างนะครับผมของตัวรถนะครับเดิมๆทั้งคันแน่นอนนะครับ น็อตด้านในน็อตแก้มต่างๆนะครับของเดิมน็อตฝากระโปรงนะครับอยู่ให้ครบเลยนะสำหรับคันนี้สภาพสวยนะครับแล้วก็ในส่วนของคานนะครับ คานเดิมๆนะรูกลมต่างๆอยู่ครบนะครับผม ไฟหน้าโลโก้ไทยโคอิโตะนะครับผมอย่างนี้ดูครบนะน็อตต่างๆเดิมนะครับโอ้โหสภาพสวยมากนะครับคันนี้คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบไฟระบบแบตเตอรี่ต่างๆนะครับล้างขัดสีขัดให้เรียบร้อยนะครับคือพร้อมใช้งาน 100% แน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Camry 2.5G คันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะคุณพี่ทุกท่านนะครับผมถ้าใครได้รับชมคันนี้แล้วผมบอกเลยว่าคันนี้สวยสดงดงามอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจ Camry 2.5G คันนี้ปี 19 นะครับ 789,000 บาทสนใจติดต่อโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์โทรด้านล่าง 0886513730 นะครับแจ้งติดต่อเซลล์น้องโอเพชรยนต์ได้เลยนะครับสนใจมาดูรถตัวจริงนะครับเรียนเชิญได้เลยที่เพชรยนต์รถมือ 2 สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ อยู่มีนบุรีหนองจอกกรุงเทพนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะอยากดูรถตัวจริงคุณพี่ติดต่อเข้ามาก่อนนะถ้าไม่จองไปไหวแน่นอนคุณพี่ถ้าสนใจต้องรีบโทรนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับโอทีเด็ดพรีเมียมคาร์ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะนำรถพรีเมียมคาร์สวยๆงามๆแบบนี้มาแนะนำอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เซลโอขออนุญาตกราบลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ